สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เอาเรื่องจากเมลก่อน
เรื่องจากเมลเรื่องนี้นะคะ ขออนุญาตตั้งชื่อว่าเสียงเรียกปริศนาแล้วกัน
ครับ
เป็นเรื่องจากคุณรุ่งนะคะ คุณรุ่งเนี่ยเขาเป็นคนต่างจังหวัด
อืม
แต่พอดีแฟนเขาอะต้องมาทำงานที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
ครับ
เขาเลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ หลังจากที่คุณรุ่งเนี่ยเพิ่งคลอดลูกได้แค่เดือนกว่าๆเองค่ะ
อืม
ที่ที่เขาย้ายมาอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคอนโดเก่า5ชั้น
ครับ
ที่ราคาถูกมากๆ เหมาะสำหรับคนที่จะมาอยู่แบบไม่คิดแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ ลักษณะของคอนโดเนี้ยมันก็จะเป็นคอนโดเก่าที่ห้องกว้างมากๆ
อืม
มีห้องน้ำในตัวค่ะ
อืม
และห้องน้ำเนี่ยยังพิเศษขนาดที่ว่ามีอ่างอาบน้ำด้วยนะพี่
ครับ
เจ้าของห้องแต่ละห้องอะค่ะเขาปล่อยให้เช่าในสภาพเดิมๆ คือมันรีโนเวทไปมันก็ไม่คุ้มแล้วอะค่ะ
อืม
เขาบอกว่าสภาพตึกเนี่ยเหมือนในหนังเรื่องบุปผาราตรีเลยนะ
โห
ใช่ แล้วก็ที่จอดรถก็ไม่ค่อยมีค่ะ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยแม่ของแฟนเขาก็ย้ายมาอยู่ด้วยแต่ว่าแกอยู่ชั้น4
ครับ
แล้วคุณรุ่งอะค่ะได้ห้องนี้แต่ว่าชั้น3
อืม
ในวันแรกที่เขาย้ายมาเนี่ยทุกคนก็มารวมอยู่ที่ห้องของคุณแม่ค่ะที่ชั้น4 เพราะว่าเขากำลังรอกุญแจจากเจ้าของห้องที่ชั้น3อยู่
ครับ อืม
แต่ในระหว่างนั้นนะคะเขาบอกว่าในใจของคุณรุ่งเนี่ยมันเหมือนแบบมีเสียงที่คิดวนเวียนอยู่ตลอดเวลาว่าห้องเราอะอยู่ชั้นบน
ครับ
อยู่ข้างบน
อืม
เขาก็เลยพูดกับแฟนบางทีก็พูดออกมาเองว่าเดี๋ยวขึ้นไปทำความสะอาดห้องกัน
อืม
ซึ่งแฟนคุณรุ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าจะขึ้นไปไหนห้องเราอยู่ข้างล่าง
ครับ
คือห้องเขามันอยู่ชั้น3ไงคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณรุ่งเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรจนพอเจ้าของห้องเนี่ยเขาเอากุญแจชั้น3มาให้เขาก็จะพาไปเปิดห้อง พอในระหว่างที่ออกจากห้องคุณแม่ชั้น4อะค่ะเขาจะต้องเดินลงบันไดไปชั้น3ใช่ไหมพี่
อืม
เขาบอกว่าขาเขาอะอยู่ดีมันเดินขึ้นไปชั้นข้างบนเองเลย
ครับ
จนแฟนเขาเนี่ยต้องดึงลงมาแล้วถามว่าจะไปไหน
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงเขาก็เผลอเดินขึ้นไปพยายามจะเดินขึ้นไปชั้นข้างบนเนี่ยบ่อยมากค่ะ
ครับ ครับ
จนวันนั้นเนี่ยที่เขาย้ายมาถึงชั้น3ห้องของเขาเสร็จแล้วพอทำความสะอาดห้องเสร็จย้ายของจัดของเข้าเวลาตอนนั้นมันเริ่มดึก
อืม
เขาบอกว่าเขาเตรียมตัวที่จะเข้านอนค่ะด้วยความที่เขาเหนื่อยมากเขาก็ผล็อยหลับไปทันที
ครับ
แต่ความที่คืนแรกอ่ะเขาก็ฝันเลยนะเขาบอกว่าเขาฝันเห็นมีผู้ชายคนนึงผอมสูง
อืม
ผู้ชายคนนั้นนะคะยืนอยู่ในห้องที่เขากำลังนอนอยู่
อืม
แต่เขาอ่ะ มีเสียงดังขึ้นมาว่าเปรต ไอเนี่ยมันคือเปรต
อืม อืม
พอเช้ามาตื่นปุ๊บเขาก็เล่าเรื่องที่เขาฝันให้แฟนฟัง
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วแฟนเขาบอกว่าเขาคิดมากค่ะช่วงแรกๆที่เขาเข้าไปอยู่ชั้น3อ่ะเขาบอกว่าในใจเขาอ่ะไม่รู้เป็นอะไร คิดแต่ว่าจะขึ้นไปชั้นห้าจะขึ้นไปชั้นห้า
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าเขาอะจะขึ้นไปดูให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยค่ะพี่
อืม
แต่พอเขาเดินขึ้นบันไดไปอะอยู่ในระหว่างชั้นที่กำลังจะขึ้นไปปุ๊บอยู่ๆมันมีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา
อืม
เหมือนตะโกนมาเลยนะพี่บอกว่าอย่าขึ้นไปอย่าไปยุ่งกับพวกมัน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณรุ่งเขาตกใจเขาก็เลยหันไปมองว่าใครพูดใครเรียกเขา พอมองไปรอบๆมันไม่มีใครเลยอะพี่
อืม
บรรยากาศอะมันวังเวงมากเลยนะเขาบอกว่าเขารีบเดินกลับห้องทันทีค่ะแล้วก็ช่วงแรกๆที่ตั้งแต่เขาย้ายเข้ามา
ครับ
ลูก1 เดือนของคุณรุ่งอะค่ะร้องไห้งอแงทุกคืนเลยเหมือนมีคนมากวนนะคะ
ครับ
เขาก็เลยไปหาผ้ายันของท้าวเวสสุวรรณมาแปะที่ประตู
อ่า
และหลังจากคืนนั้นเลยนะพี่คืนนั้นเลยเขาก็ฝันอีกว่าผีเปรตผู้ชายที่อยู่ในห้องเนี่ยมันร้อน
อืม
มันไปยืนอยู่ตรงมุมหลังห้องแล้วก็ร้องเหมือนว่ามันไปไหนไม่ได้
ครับ
พอผ่านมาถึงวันอาทิตย์ปุ๊บที่ทำงานเขาหยุดอะค่ะเขาก็เลยมีโอกาสได้ไปทานข้าวกับพ่อแม่ของแฟนเขา
อืม
แบบพร้อมหน้ากัน4 คน
ครับ
แฟนเนี่ยเขาก็เล่าให้พ่อแม่ฟังว่า เนี่ยแม่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อยากจะขึ้นไปที่ชั้นห้าอยู่ตลอดเลย
อืม
พ่อกับแม่ของแฟนนะคะเขาก็เลยมองหน้ากันแล้วก็บอกว่าแต่ว่าชั้นห้ามันร้างนะ
ครับ
ไม่มีใครอยู่ใส่พระซะ ซึ่งปกติเนี่ยคุณรุ่งเขาจะเป็นคนที่คล้องท้าวเวสสุวรรณ ทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าพอคลอดลูกเนี่ยเขาก็เลยต้องถอดทำให้เขาไม่ได้ใส่เขาก็เลยต้องหยิบพระกลับมาใส่ค่ะแล้วก็ที่ตึกเนี่ยเขาบอกว่ายังมีอะไรแปลกๆอยู่อีกหลายอย่างนะเช่นแต่ละชั้นเนี่ยปกติมันจะมีห้องพักประมาณ10
อืม ครับ
กว่าห้องค่ะ
อืมอืม
แต่มีคนอยู่แค่3-4 ห้องเท่านั้น
อืม
บางทีเนี่ยวันดีคืนดีก็จะได้ยินเสียงเคาะออกมาจากห้องที่ไม่มีคนอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งหลายเรื่องแปลกๆเนี่ยค่ะห้องอื่นๆที่ได้เจอมาเขาก็เอามานั่งคุยกันโดยสรุปก็คือห้องเก่าแบบนี้มันก็น่าจะเคยมีเคสเยอะแหละ
อืม
แล้วประเด็นก็คือลิฟต์เขาอะปิดด้วยนะพี่เขาส่งรูปมาให้หนูว่าจะส่งให้ดูละโทรศัพท์อยู่ข้างนอกเดี๋ยวส่งให้ดู
อืม ปิดคือยังไง
ลิฟต์เขาเป็นการแบบเอาของมาปิดกั้นไว้เลย
ไม่ได้ใช้ลิฟต์
ใช่
เดินขึ้นบันไดอย่างเดียว
ใช่
ลิฟต์เสียเปล่า
หนูอยากจะเอารูปให้ดูมากเลยอะรูปมันอยู่ในโทรศัพท์อะ
เอารูปอะไรเอามาเลยให้มาดูดิขอดูหน่อยคือ อ่ะถ้านึกภาพ อพาร์ตเมนต์เหมือนกับในบุปผาราตรีมันก็จะมองเห็นถึงความเก่า
อืม
ความทะมึน ความไม่ค่อยจะดูสะอาดไม่ค่อยจะดูน่าอยู่สักเท่าไหร่อันนึกภาพออกแต่ไอลิฟท์ที่ปิด ที่แบบไม่ให้ใช้งานเนี่ยมันก็จะมีอยู่กรณีอะไรบ้างอะลิฟต์เสีย
อืม
ไม่ได้ดูแลรักษา
หนูส่งมาให้พี่ดูแล้ว
ไม่ได้ดูแลรักษาอาจจะโอ้โหมันเก่าแก่มากด้วยความที่มัน ใช้มานานไง
แต่ตราบใดที่คอนโดแห่งนี้ยังมีคนพักอาศัยอยู่เขาก็น่าจะมีการซ่อมแซมอะไรซะบ้างนะ
โอ้โห โอ้โห
น่ากลัวนะ
โอ้โหนี่คอนโดเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเป็นคอนโดแล้วซึ่งชั้นบนสุดก็ร้างด้วย
โอ้โหเอ้ย ลิฟต์มันเก่าแหละ โอ้โหเอาจริงๆก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละครับว่า บางทีถ้าตึกมันสร้างมานานแล้วอ่ะมันผ่านมากี่ generation แล้วอ่ะ
อืม
ที่เคยอยู่ที่นี่มาแรกๆมันอาจจะเป็นคอนโดหรู
อืม
นะที่เอาจริงๆห้องใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่มากนะคะแล้วก็ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำนี่ถือว่าต้องหรูประมาณนึงเลยนะ
นะครับณยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันอาจจะเป็นที่นิยมมาก่อนจนกระทั่ง
อืม
เวลามันผ่านล่วงเลยไปนะครับพอเวลาผ่านล่วงเลยไปเรื่องของ การดูแลบำรุงรักษามันก็อาจจะไม่มี
อืม
มัน
นิติหายไป
ก็อาจจะกลายเป็นสภาพอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันก็คล้ายๆนะ
อืม
คล้ายๆแฟลตเหมือนกัน
อืม
นะคล้ายๆเลย แต่มันก็จะดูเป็นคอนโด ก็กึ่งๆอ่ะกึ่งๆโอ้ยผมว่าสร้างนานผมว่าสร้างในยุคเดียวกับแฟลตอ่ะ
อืม อืม มันอยู่อยุธยาด้วยไงไม่ได้อยู่กรุงเทพคนคงจะไม่ได้ไปแบบบ่อยๆถ้าไม่ได้มีงานอยู่แถวนั้น
นะคือ ห้องชั้นหนึ่งมี10 กว่าห้อง แต่พอ ถึงเวลาหนึ่งมันก็อาจจะคนอยู่น้อยแหละ
เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา
มันเสื่อมโทรมหรือมันอาจจะเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้หมด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสียงเรียกปริศนาก็ รู้เหมือนกัน
อืม
ว่าเป็นเสียงที่มาจากอะไรแต่ดูจากสภาพแล้ว
หนูก็ไม่อยู่นะ
โอ้โห เฮ้ยบางทีคนที่เขาอยู่อ่ะ เราก็พูดยากนะบางทีก็ต้องจำใจอยู่
อืม แบบว่าราคาถูกใกล้สถานที่ทำงาน
แล้วก็บางทีมันก็อาจจะมีตัวเลือกที่มันอาจจะน้อยหน่อย
อืม
นะมันมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างอันนี้พอเข้าใจได้
อืม
นะครับทนอยู่กับอยู่ทนนี่มันต่างกันนิดเดียวนะ
ใช่ค่ะ
มีแค่เส้นบางๆกั้นอยู่แค่นั้นเอง
อืม
นะครับแต่ไงก็แล้วแต่ครับขอบคุณด้วยที่ส่งเมลเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com นะครับอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องแบงค์สลับสับเปลี่ยนคนละ1วัน
ค่ะ อืม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ